สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาเสื้อนะคะ ให้กับคุณผู้ชายคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ เสื้อผ้าไทย เสื้อผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าขาระบายอากาศดีนะคะ คุณลูกค้านะ เสื้อผ้าไทยสวยๆนะคะ วันนี้จัดให้สุดพิเศษค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่บอกว่าหาเสื้อใส่ยากใช่ไหมสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ที่ไซส์พิเศษเนาะรอบอกนะคะ ห้าสิบสอง ค่ะ ห้าสิบสี่ แล้วก็ ห้าสิบหก คุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ตัดให้เลยคุณลูกค้าขาตัดเป็นทรงคอปกนะ คอปกคอเชิ้ตนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าแปะแบบนี้นะคะหนึ่งใบนะคะ คุณลูกค้านะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้น คุณลูกค้าขาให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมใกล้ๆก่อนนะคะ คุณลูกค้านะ ด้านในอัดผ้ากาวเต็มตัว ด้านในอัดผ้ากาวเต็มตัวเลยค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะ บอกว่าหานะคะ เสื้อผ้าไทยนะคะ เสื้อผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายนะ คุณลูกค้าขาใส่สบายไม่ร้อนค่ะ และที่สำคัญนะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ สามารถสวมใส่ออกงานได้เลย สามารถสวมใส่ออกงานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าขาและที่สำคัญมากไปกว่านั้น ไซส์ใหญ่พิเศษวันนี้จัดให้นะคะ เพิ่มเติมนะ คุณลูกค้าขาจัดให้เพิ่มเติม เพราะว่าปกตินุ่มจะตัดใส่ไซส์เล็กใช่ไหมทีนี้ว่ามาที่หน้าร้านคุณลูกค้าถามหาอย่างเดียวเลยบอกว่าอยากได้นะคะ เสื้อผ้าไทยเสื้อผ้าขาวม้านะคะ ให้กับนะคะ คุณลูกค้าขาชาวต่างชาตินะคะ พี่ๆนะคะฝรั่งนะคะหนุ่มๆฝรั่งนะคะที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยนะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ พี่ๆที่มาอยู่ที่ประเทศไทยด้วยเนาะอยากได้นะคะ เสื้อนะคะ เสื้อผ้าขาวม้าอยากใส่เนาะเพราะว่าบางทีไปร่วมงานไปออกงานเนี้ยค่ะ เขาจะชอบใส่เสื้อรุ่นนี้นะ ใส่ผ้าแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรคะหนึ่งเลยนะคะ ร่วมอนุรักษ์ความเป็นไทยนะคะ ด้วยการสวมใส่เสื้อผ้าไทย เสื้อผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ใส่สบายไม่ร้อน ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะ ติดต่อสั่งซื้อได้เลย ติดต่อสั่งซื้อให้ได้เลยนะคะ คุณพี่จ๋าตอนนี้นะคะ รอบอกที่ทางร้านของเราตัดได้นะคะ รอบอก ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ แล้วก็ ห้าสิบหก ค่ะ คุณลูกค้านะคะสนใจนะคะไซส์ไหนคุณลูกค้าสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นความยาวของแขน ความยาวของตัวเสื้อนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลย โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาคลิปนี้ อี พี นี้นะ อยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้ดูได้ชมนะว่าผ้าไทยสวยๆเสื้อนะคะ ไซส์ใหญ่พิเศษนะคะ มีนะคะจะจำหน่ายที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรารวมไปถึงนะคะ สามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาซึ่งไม่ได้มีแค่ผ้าขาวม้านะ เรามีผ้าสโลงเรามีผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมคางเรามีผ้าไทยคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายทอมือเยอะแยะมากมายนะคะ รอคุณลูกค้าอยู่สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามที่นุ่นแจ้งไว้ได้เลยนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มี